ก็วันนี้ต้องบอกว่าวันนี้นะครับเรามีได้แลกเปลี่ยนความคิดหลายๆหลายๆหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นจากทางอินฟลูเอนเซอร์เลยนะครับหรือแม้กระทั่งทางอาจารย์เลยในการทำงานวันนี้นะครับหรือแม้กระทั่งผู้เชี่ยวชาญในงานต้นไม้ต่างๆ ต้องบอกว่าวันนี้ก็เป็นวันที่ดีเลยแล้วบอกว่าในมุมมองของเข็มเอ Green Construction ที่เกิดขึ้นนะก็มีเริ่มมี Impact ในสังคมมากขึ้นแล้ว ไม่ใช่แค่ว่าเราเป็นแค่คนเดียวที่พูดแล้วในมุมของการก่อสร้าง แต่มันรวมไปถึงการก่อสร้างผลกระทบจากการก่อสร้าง แม้กระทั่งผลกระทบจากสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี แล้วก็ หวังว่าในอนาคตก็จะมีอีเวนต์แบบนี้เกิดขึ้นอีก แล้วก็มีหลาย ๆ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาร่วมกันเพิ่มขึ้นต้องบอกว่าจริง ๆ เทคโนโลยีก่อสร้างสีเขียวเนี่ยมีความสำคัญมาก ๆ เพราะว่าปัจจุบันเนี้ยในต่างประเทศนะครับเริ่มเปลี่ยนวิธีการก่อสร้างละการลดการใช้คอนกรีตเป็นส่วนประกอบหนึ่งในการลดคาร์บอนนะครับแม้กระทั่งการก่อสร้างต่าง ๆ เนี่ยเริ่ม concern มากขึ้นในการก่อสร้างแล้ว เพราะฉะนั้นผลกระทบการก่อสร้างต่างประเทศก็จะเริ่มไหลเข้ามาในประเทศไทย ประเทศไทยเองเรา commit เรื่องการก่อสร้างคาร์บอนมาแล้ว เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเราไม่ลดจากสัดส่วนของการก่อสร้างก่อน ผลกระทบที่จะลดยากขึ้น เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีปัจจุบันนะครับของเข็มเวกเองหรือในวงการเนี่ยก็เริ่ม concern เรื่องการปลดปล่อยคาร์บอนมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว เพราะว่าในอนาคตเร็วๆเนี้ย carbon tax จะเริ่มมีผล เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นจุดสำคัญที่จะเปลี่ยนหันเหในการก่อสร้างมากขึ้น งาน 88 Green Day เนี่ย เป็นงานที่จะรวมผู้รับเหมางานก่อสร้าง หรือคนที่มีหัวใจรักสีเขียวนะครับเข้ามาร่วมกัน แล้วก็จะก่อตั้งรูปแบบกึ่งๆ สมาคมแล้วกันที่เราจะมีการแถลงข่าวนะครับต้องบอกว่าเรื่องเกี่ยวกับ low carbon construction หรือการปลดปล่อยคาร์บอนที่น้อยลงอย่างเป็นนัยสำคัญในการก่อสร้าง ไม่ใช่แค่จาก100เหลือ 90 แต่เป็นจาก100เหลือ 10 เหลือ 5 เพื่อลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้น แล้วก็commit เรื่องการเป็น net zero ในวงการก่อสร้างด้วย ไม่ใช่แค่เรื่องของงานฐานรากอย่างเดียว แต่แม้กระทั่งงานก่อสร้างทั้งหมดด้วย ก็ขออนุญาตเชิญชวนทุกท่านนะครับที่มีหัวใจสีเขียวนะครับหรือผู้ประกอบการนะครับรายย่อยหรือรายกลางหรือรายใหญ่นะครับที่ต้องการทราบหรือพัฒนาต่อยอดเรื่องการก่อสร้างสีเขียวนะครับมาที่งานนี้นะครับงาน 88 Green Day นะครับจัดที่ Banquet Hall นาทองนะครับวันที่ 8 เดือน 8 ที่จะถึงนี้นะครับต้องบอกว่า guest มีเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็น guest ที่ well known ที่เรารู้จักหลาย ๆ ท่านเลยอินฟลูเอนเซอร์ดาราหลาย ๆ ท่าน หรือแม้กระทั่งผู้ที่ทำงานอยู่ในวงการ Green Construction หรือ Green Foundation ต่าง ๆ นะครับต้องบอกว่าใน Green Carbon ต่าง ๆ ด้วยนะครับก็จะมาร่วมงานนี้เยอะมากเลย เพราะฉะนั้นใครที่มีหัวใจรักสีเขียวนะครับหรือมองในมุมของงานก่อสร้างสีเขียวนะครับยังไงเชิญชวนแล้วก็ลงทะเบียนได้ที่นี่เลยนะครับในลิงก์ต่างๆ ที่เรามีการส่งให้